สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โทรหาเซียนบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้เวลาแล้วเนาะ
เวลาแล้ววันนี้วันที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วเนาะ
เวลาแล้ว จ้ะ วันที่ หกนะ มื้อนี้วันที่หกมื้อวานเลขเล่าวกัน ถูกสนั่นหวั่นไหว
ถึกบ่ล่ะ
ถูกอยู่ ห้าสี่ห้าห้าสี่
<laughs> เออ
ตัวเด่นพร้อมเนาะ
เล่น ผมบ่เล่นเหล็กแล้วหรอกผมเล่นเหล็กไทยแหละ
เออ โอ้ยลาวซื้อทุกงวด
เล่น ฮะ
ซื้อทุกงวดลาว
ว้า
ค่ะ
<laughs> ผมบ่ได้แค่แค่เหล็กไทยนี่ก็ปวดหัวแล้วล่ะ
เลขไทยนานได้แก่
อืม
นานได้แก่มือก็เบาๆไหม
โอ้เออ
พอได้ พอได้ใช้จ่าย รายวันไปมื้อ
อืม เออ
ๆพอได้ใช้ได้จ่าย มื้อละสี่ห้าห้าพันก็ดี นั่นค่ะแต่ว่ามื้อเสียก็บ่ไหล เสียสามมื้อเพิ่งจะคืนมาเมื่อคืนนี่
ได้ได้มามือหนึ่ง
ค่ะ
เอาก็ยังดีก็มันได้ทุนมา
เนาะ
มันเล่นเหล็กลาวมันได้ เสียก็เสียไว้ทุนก็ได้ทุนไว้เนาะแก้มือได้ไว้เนาะ
แม่น แม่นแต่เราบ่เล่นหลายคือรัฐบาล
เออ
รัฐบาลนี่เล่นหลายคักเด้
แม่นอยู่ <laughs> งวดที่แล้วได้ได้บ่ล่ะ
ได้แต่ทุน
เออ
สองห้าห้าสอง ได้แต่ทุน
โอ้ผมก็ได้สองสองเนี่ยได้ร้อยเท่านั้นล่ะ
ฮะโอ้มันมีสองสองนำเนาะ มันมี
ไม่มีพี่เนาะ
มันมีห้าสองกับสองสอง
<laughs> สองสอง เออเอาผมไม่ได้คุ้นบนล่างนะผมเอาแต่ล่างอย่างเดียวผมก็ได้ได้แต่ล่าง
โอ้อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะบ่ได้บวกบนเนาะ
แม่นบ่ แต่มันไปติดบนพร้อมนะมันก็เลย
อืม
ที่คนเขาลั่นเขาเอาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเขาก็ได้อยู่
บ่ โอ้ยเขาเจ้าก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างล่ะซื้อเลขเนาะ
เนาะแต่ผมมัน
มึงดู มึงดู
เน้นแต่ล่างอย่างเดียวเลยนะล่างคือล่างลมบนเป็นบนนะก็เลยไปติดบนไป
วิ่ง วิ่งเด่นสอง วิ่งเด่นสองหลักหน่วยสองนี่แหมหน่วยสองนี่แหม เอ้ย
นั่นแหละ
เอามันคือสองจั่งซี้แม่นงวดนี้คักๆอีกเด้องวดนี้เด้อ
สุดยอดเลยเนาะ
อืม
วันนี้ก็คงจะคักๆอยู่แล้วเอาวันนี้ผมจะเอาตาราง ไปเล่นเอาเลยทำ
หือ
ตารางสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้า มีห้าสูตร
ป๊าด มีห้าสูตร
แต่ละสูตรมันมีเอาเลขวิ่งแค่ตัวเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวไปจับใส่กันจับใส่กันเอานะ
โอ้ ยังเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่
เออนี่ผม รวมสูตรไว้แล้วแต่ก่อนยังยังกระจายกระจายอยู่นี่ผมมารวมในสมุดเล่มเดียวหน้าเดียวเลย
อ๋อ บ่สิเฮ็ดยากบ่ล่ะ
บ่ยาก
เอาลองว่า
ว่าจะ สิบกว่านาทีก็แล้วแล้ว
ลองว่ามาดู
เออเอาขีดขีดเป็นเส้นมา
ทัดแรก
เออเขียนให้
เขียนวันเดือนปีบ่
ใหญ่ แมนอยู่
วันวัน วันเดือนถัดมาเนาะเดือน แบบใด
นะเดือนปีวันหกแปดนี่แหละ
ปี
สิบหกทับแปดทับหกแปดเท่านั้นละ
อ๋อ อ๋อ สิบ
เออช่องต่อมาก็ บ่ต้องให้เต็มบรรทัดดอกเอาแค่ช่องละเซน
อ๋อ อ๋อสิบหก
ยาวลงมา
สิบหกทับแปดบ่
สิบหกทับแปด
ทับหก ทับหกแปด
ทับหกแปด
ค่ะ
งวดแรกเด้อเริ่มแรก
ค่ะ
เอาขีดเนี่ย ช่วงบนลงมาเลยหัวสมุดเลย แต่ขีดที่สองนี่ให้เว้นวรรคไว้เอาเลยเขียนในสูตร
ค่ะ ให้ให้ให้เป็นแถวลงมาข้างใต้เลยบ่ ให้เป็นแถวลงมาข้างล่างเลยค่ะ
ยาวมาใต้เลย
เอาเอา
บ่ต้องเส้นเส้นเส้นนี้บ่ต้องขีดชุดบนเด้อ
ค่ะล่างอย่างเดียวบ่นี่
เพราะว่าเขาจะได้เขาจะได้เขียนสูตรสูตรหนึ่ง
ล่าง ล่างโอ้สูตรหนึ่งอ่ะ
เออ สูตรหนึ่ง
สูตร
วิ่งแล้วก็เลขที่ออกก็ได้ละจะ
สูตร สูตร
จะได้บ่งงเนาะ
ค่ะ
เออเอา แล้วยัง
ค่ะแล้วแล้ว
เอา
สูตรหนึ่ง
สูตรที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่สาม
นี่สาม
ออกหกสาม
ออกหกสาม
ต่อมาวิ่งสาม
ตก งวด วันวันที่ วันที่เท่าไหร่
ไม่ต้องต่อลงมาก่อนต่อลงมาก่อน
อ๋อ วิ่งสาม
วิ่งสามออกสามหนึ่ง
สาม ออกสามหนึ่งค่ะ
งวดต่อมาวิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งแปดออกห้าแปดค่ะ
งวดต่อมาวิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดค่ะ
งวดต่อมาหก วิ่งหกออกหกหนึ่ง
วิ่งหกออกหกหนึ่ง
งวดต่อมาวิ่งเจ็ดออกแปดเจ็ด
วิ่งเจ็ด ออกแปดเจ็ดค่ะ
งวดต่อมาวิ่งสามออกสามเจ็ด
วิ่งสามออกสามเจ็ดค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่วิ่งสองออกสองสอง
วิ่งสองออกสองสองอันเฉพาะล่างเนาะ
ครับถูกละ
อันนี้อันนี้คือ
งวดงวดนี้งวดนี้ได้ห้า
วันนี้ได้ห้าบ่
อ่าอ่าเอาจบแล้วนะเอาสูตรต่อไป
ห้า
สูตรที่สอง
ค่ะ ค่ะสูตรที่สอง
วางเขียนแนวเดียวกันเลย
สูตรสอง
เขียนวันที่ทีเดียวจบ <laughs> นี่ก็ดูตามแต่ละสูตรเอา
สูตรสอง ค่ะ
เอาสูตรที่สอง
ค่ะสูตรสอง
อีกเหมือนเดิม
ค่ะ
เรียบร้อยยัง
ค่ะเร็วแล้ว
เอาเอาเอา ตัวแรกก็วิ่งสามออกหกสาม
วิ่งสามออกหกสาม
วิ่งหนึ่งออกสามหนึ่ง
วิ่งหนึ่งออกสามหนึ่งค่ะ
วิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งหนึ่งออกหกหนึ่ง
วิ่งหนึ่งออกหกหนึ่ง
วิ่งแปดออกแปดเจ็ด
วิ่งแปดออกแปดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกสามเจ็ด
ออก ออกสามเจ็ดค่ะ
งวดที่แล้ววิ่งศูนย์เนาะผิดนอกสองสอง
วิ่งศูนย์ค่ะผิด
วิ่งศูนย์
ค่ะ
วันนี้วันนี้วิ่งหก
วิ่งหก
อ่า
ค่ะ
วิ่งศูนย์กากบาทไว้ก่อน
ก็ค่ะ
เออมันมันผิดงวดอาจจะเริ่มแรกมันอาจจะเริ่มผิดก็ได้ เอาต่อไปหมวดที่สามไอ้สูตรที่สาม
ค่ะ สูตรสามเนาะเอาหน้าเดียวกันนี่แหละเอ้า
เขียนเหมือนเดิมสูตรก็ไม่ช่องเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
สูตรที่สามได้สาม
สูตรสามเนี่ย
ออกหกสาม
สูตรสาม ได้สามออกหกสามค่ะ
ต่อมา วิ่งสามออกสามหนึ่ง
วิ่งสามออกสามหนึ่งค่ะ
วิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งหกออกหกหนึ่ง
วิ่งหกออกหกหนึ่ง
วิ่งเจ็ดออกแปดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกแปดเจ็ด
วิ่งสามออกสามเจ็ด
วิ่งสามออกสามเจ็ด
วิ่งสองออกสองสอง
วิ่งสองออกสองสอง
วันนี้วิ่งห้า
วันนี้วิ่งห้า
อ่าต่อไปสูตรที่สี่
สูตรสี่ เดี๋ยวสักครู่ สูตรสี่ค่ะ
อ่าวิ่งสามออกสามหกออกหกสาม
สูตรสี่วิ่งสามออกหกสาม
วิ่งหนึ่งออกสามหนึ่ง
วิ่งหนึ่งออกสามหนึ่ง
วิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งแปดออกห้าแปด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด
วิ่งหนึ่งออกหกหนึ่ง
วิ่งหนึ่งออกหกหนึ่ง
วิ่งเจ็ดออกแปดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกแปดเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกสามเจ็ด
วิ่งเจ็ดออกสามเจ็ด
งวดที่ผ่านมานี่วิ่งสองออกสองสอง
วิ่งสอง ออกสองสอง
เออสูตรสูตรสูตรนี้แหละลักหน่วยตลอด สังเกตเบิ่งเด้อ
หลักหน่วยตลอดติหน่วยเนาะ
ผมจะเอา
หน่วย
สูตรนี้สูตรที่สี่เป็นหลักหน่วย
ค่ะ
ส่วน สองสามสูตรนั้นมันจะไปสิบไปหน่วยไปสิบไปหน่วยนะ
อืมค่ะ วันนี้
อันนี้สูตรที่ห้าสูตรที่ห้าเด้อ
เอาเอางวดนี้ได้ตัวใดยังบ่ทันบอก
สูตรที่สี่นะได้สามได้สาม
ค่ะ ได้สามค่ะ
เออเออ
ค่ะรอผลค่ะ
เอาสามไว้หลักหน่วยเลยงวดนี้
ค่ะ หลักหน่วย สามหน่วย
เอาต่อไปสูตรที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
สูตรที่ห้าก็เขียนทั้งสองสองตัวสามตัวเลยเด้อ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสูตรบนล่าง
ค่ะอ๋อบนล่างบ่นี้
เออสูตรเข้าบนมั่งล่างมั่งนะนะบางทีล่างบนมาบนมานี่นะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าสูตรที่ห้า
จุดห้า
วิ่งหก
วิ่งหก
ออกแปดห้าแปดหกห้าข้างล่างหกสาม
แปดหกห้า ล่างหกสามค่ะ
ต่อมาวิ่งห้าออกสาม
วิ่งห้า
ห้าหก
ออกสามห้าหก ข้างล่าง
สามหนึ่งบ่ออก
สามหนึ่งค่ะ
บ่เข้า เข้าในบน ต่อมาวิ่งแปด
ค่ะ วิ่งแปด
ออกหกสี่หกข้างล่างห้าแปดออกแต่ข้างล่าง
หกสี่ หก ล่างห้าแปด
ต่อมาวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ออกเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดออกเจ็ดเจ็ดอันนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เก้า เก้าเจ็ดแปดบ่
เก้าเจ็ดแปดออก
ข้างล่าง
ข้างล่างเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดอ๋อหมวดนั่นเนาะ ค่ะ
ต่อมาวิ่งหก
วิ่งหก
ออกหกเก้าหก
หกเก้าหก
ข้างล่างหกหนึ่ง
ล่างหกหนึ่ง
ต่อมาวิ่งเก้า
วิ่งเก้า
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
ถูกแต่ข้างบนข้างล่างไม่ถูกไม่เข้า
ข้างข้างล่างตัวไหนฮะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ แล้วก็
ข้างล่างแปดเจ็ด
ค่ะแล้วแล้ว
ต่อมา วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดค่ะ
สามตัวบนหนึ่งหนึ่งสี่ห้าข้างล่างสามเจ็ด
หนึ่งสี่ห้าล่างสามเจ็ด
สูตรนี้มาข้างล่าง
อืมติดล่าง อ้าวมันก็สี่สี่โอ้สี่ห้าเนาะ
แม่
อืม
งวดต่อมางวดที่ผ่านมานี่แหละวิ่งสอง
วิ่งสอง หกสองห้าสอง
ออก สองห้าสองข้างล่างสองสอง
สองสองมาบนมาล่าง
มาบนมาล่างเลย
วันนี้วันนี้
วันนี้มาห้า
<laughs> มาห้า
เอา อาจจะมาห้าบนห้าล่างก็ได้เด้อ วันนี้
มาห้าก็ไปใส่สาม
ฮะ
ก็ไปใส่สามข้างล่างนะถ้ามาห้า
รู้ไหมครับครับเอาเลยห้าสามสามห้า
เนาะ ทีนี้ก็เอาไป ใส่ตัวไหนมันก็ห้าตรงกันหมดสูตรสูตรสามก็ได้ห้าสูตรหนึ่งก็ได้ห้า
ครับ ใช่
สูตรสองได้หก
มันจะมีมันจะมีพิษสูตรกันอยู่มีเลขหกเพิ่มมาเลขหกกับเลขสาม ห้าไม่ได้สามสูตรแล้วล่ะ
ห้ามาสามคะแนน
ได้
มาสามคะแนน
หกมาหนึ่งคะแนนสามมาหนึ่งคะแนน
หก
แต่ว่าตัวตัวประกบเดิมงวดที่แล้ว
หนึ่ง คะแนน
ตัวประกบตัวที่แล้วมันมีสี่มีศูนย์มีสอง
สาม หนึ่งคะแนน
เพราะว่าข้างล่างเราเน้น หลักหน่วย เราเอาสี่เอาสองเอาศูนย์นี่ไปประกบหลักหน่วยมันก็เลยเลยได้สองสอง
อืม
เห็นว่าผมประกบให้สี่สองศูนย์สองสองสองนั่นนะ วันนี้ตัวประกบเด้อตัวประกบ ไอ้ ประกบล่าง
ค่ะ
มีเจ็ดมีหกมีห้า
มี
เจ็ดมีหกมีห้าเอาไปประกบหลักหน่วย
เจ็ดหกห้า
เอาเอาไปประกบหลักหน่วย
เจ็ดหกห้า ล่างอย่างเดียวเนาะ
ล่างอย่างเดียว
เอา ทีนี้ อาจารย์จับจับคู่ตัวใด
จับคู่ผมจะจับไว้ก็สำรองไว้ได้เนาะ
ค่ะ
ผมจะจับเจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
หกห้า
หกห้าค่ะ
ห้าห้า
ห้าห้าค่ะ
และห้าสามคู่สุดท้าย
ห้าสาม
นี่เน้นเน้นคู่สุดท้ายนี่แหละ
มีเท่านี้บ่งวดก่อนก็หกตัวงวดนี้มีสี่ตัว
ใช่ ครับครับ ก็ วันนี้เขาก็ต้องกลับไปหน่อยเผื่อมันสลับกันอีก
อืม
เอาสามห้าห้าสามนี่เลย กลับไปด้วย
สามห้าห้าสาม
เผื่อว่าเลขสามมันอาจจะไปอยู่หลักสิบก็ได้ หรือจะอยู่หลักหน่วยเช่นเดิมก็ได้
อืม
แต่เลขห้านี่มันไปได้ทั้งทั้งหน่วยทั้งสิบ
แต่ว่าที่เฮ็ด
แต่ว่าเลขสามนี่งวดนี่ แต่ละงวดที่มันผ่านมา มันมาแต่หลักหน่วยอย่างเดียว เลขสามนี่
แต่ว่าที่เฮ็ดมาสูตรบนก็ได้ห้าคือกันเนาะบนล่างเนาะ
ครับครับครับ
สูตรล่างก็ได้สูตรล่างก็ได้ห้ากับหก เพราะฉะนั้นหกห้า
งวดที่สอง
หกห้ากับตัวเด่นเนาะ
เด่น
ตัวสามท้ายนี่น่าจะลงล่างแต่ว่าหกห้าไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
งวดที่แล้วนะมันได้สองตัวเดียวมัน โอ้ยมาข้างบนออกสองตัวข้างล่างอีกสองตัว แค่สองตัวเดียว ถ้าวิ่งนี่โอ้ยหาบเอาเงินเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาเลยเนาะเนาะ
โอ้ยเนาะ เด่น เด่นห้าเนาะ งวดนี้เด่นห้า
เออ
เด่นห้า
เอาคนนี้เอา สูตรไอ้ สูตรวินสี่ตัว
วินสี่ตัว
ตัวบน
สูตรใหม่บ่ สูตรใหม่เนาะ
สูตรแบบงวดเข้าที่แล้วนั่นละ
โอเค